มานะครับพี่น้องซีทานข้าวกันนะครับพี่น้องวันนี้ก็มีแค่นี้แหละพี่น้องเมื่อเช้าแกง แกงไก่นะครับพี่น้องนี่แกงไก่ แกงไก่ใส่ฟักทองใส่บวบนะครับพี่น้องแกงอีสานบ้านเราใส่ ตำตำเครื่องให้เครื่องก็ไม่มีอะไรพี่น้อง ก็ตำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพี่น้องกระเทียมหอมแดงใส่ด้วยกันนะครับพี่น้องพริกแห้ง ปรุงก็ไม่มีอะไรพี่น้องมีชูรสมีปลามีปลาร้านิดหนึ่งนะครับพี่น้องมีรสดีใส่นิดหนึ่งนะครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศทานข้าวกันค่ะ ผักก็มีใบแมงลักนะคะพี่น้อง ใส่ผักชะอมด้วยนะคะพี่น้อง ต้นหอมค่ะ ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อยังไม่ มาครบหนึ่งพันคนแต่ว่า เวลาชั่วโมงทำไรสร้างรายได้ยังไม่ผ่านเลยพี่น้อง ทานข้าวด้วยกันนะคะพี่น้อง เวลาสร้างรายได้ยังไม่ผ่านเลยพี่น้อง เพิ่งได้พันกว่าชั่วโมงเองพี่น้องเอ้ย เลยตั้งสามพันกว่าพี่น้องยังไม่ผ่านเลย อืมอร่อยพี่น้อง แกงแบบอีสานบ้านเราอร่อยนะคะพี่น้อง แซ่บๆ อันนี้ผักชะอมนะพี่น้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ตัดนะพี่น้องยาวๆนี่ต้นไผ่พี่น้องใช้มือนี่ ผักชะอม ฟักทองพี่น้อง ผักแล้วก็ใส่ต้นหอมต้นหอม ผักชะอมใส่ด้วยพี่น้องอร่อย ใบมะกรูดแล้วไม่ฉีกใส่เนี่ยพี่น้อง อืม แล้วก็มีกล้วยนี่พี่น้องลูกใหญ่มากเลย เพื่อนเขาเอามาจาก จากบ้านจังหวัดน่านจากสวนเลยนี่พี่น้องดูลูกมันนี่ ลูกเท่าแขนเลยนะพี่น้องนี่ดูโอ้ไม่ใช่ลูกเล็กๆเลยพี่น้องดู ลูกเท่าแขนเขามาจากบ้านจากสวนน่ะแบบว่าบ้านเขาอะ ใส่ปุ๋ยคอกบ้านเราอะปุ๋ยวัวปุ๋ยปุ๋ยวัวขี้พวกขี้วัวขี้ควายนะพี่น้องงามมากเลยนะ ลูกเลยใหญ่มากเลยพี่น้อง กล้วยมาไกลนะพี่น้องมาจากน่านเลย เพื่อนเอามาฝาก น้ำมันนัวพี่น้องอร่อย อืม ไปหันพัดลมกันพี่น้องลมมันเป่า เดี๋ยวเดี๋ยว แซ่บหลายพี่น้องเนี่ยผักชะอม แซ่บๆเลยพี่น้อง